ถอยโดนแล้วครับ วัดแล้วครับวัดแล้วครับ กวบครับ มาโอ้ยขาด
วับเลยครับ
เสียงน้ำปัด อู้ เอาไม่ขาด กวบครับ เต็มตีนครับกวบ โอ้กวบครับกวบ กวบเข้าไปเต็มตีนเลยครับ นี่ครับหลักฐานนนโท โอ้แน่นอนครับจานทอย รู้สึกไงบ้างครับ วันนี้2 ทีแล้วครับ คุณโห
ครับยัง ต้องโดนนี่ครับผม
โอ้โหคุณทำอย่างนี้ได้ไง วันนี้คุณมาเพื่อเปิดซิงลอกเลยนะครับ โอ้โห เสียงดังกวบเลยครับ โอเคครับ ตามต่อครับ